เห็นไหมเขาบอกว่าเคเกอร์ พากันหาหัวกันเลย
อยู่ดีๆพอเอาตีนไปเขี่ยขี้ม้าเล่นผู้ลางคน
อุตส่าห์คุยกันนะคะ
อึด อึดเวียก
ว่าจะให้พี่ก้อยนอนข้างนอกก็เหยียบขี้หมา
อึดเวียกเอาไปมาเจ้าของสินอนข้างนอกแล้ว
จะให้ทุกข์ก็ทันทุกนั่นถึงตัวซะแล้ว
ใช่คือบ่เห็นมีหวกมีเหือกจักตัว
มีเยอะแยะเลย
มัน ว่ามันเกี่ยงกาบบ่
ที่ข้างๆโอ้ย มันมีด้วยเหรอพี่มันมีข้างๆด้วยเหรอ
โอ้จะอึดเคียงค่ะ สาวสำน้อย
สาวสำน้อย
สาวสำน้อย ผมเปียอีกต่างหาก
แต่เฝ้าคอย เมียงมอง ก้อยถ้าหนูตกน้ำอ่ะเป็นความผิดของเจ้าเด้อ
โอ้ย ผู้ใดเพิ่นบอก
นี่ไงพี่ก้อยนี่ไงนี่ไง
ผู้ใดเพิ่นบอกให้ไปลง
นี่นี่นี่ห่วงน้อยนี่
นั่นไงผักแป้นบ่แม่นบ่นั่นผักแป้นถอนแล้วแม่
บอ หวกน้อยนี่หวกน้อยนี่
เอาผักแปะมากินดู
บอ
งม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 คันลงไปหั่นก็พอดีงมเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงผักนี่เนี่ย
เออก็นั่นแหละถ้ามันลงไปนั่นก็งมเลยยังว่า เป็นหยังเก็บผักของตัว
อันนี้กินได้นะเนี่ยกินได้นะเนี่ยผักเนี่ย
ไม่รู้แล้ว มาดำ
ค่อยจะโชว์วิธีการทรงตัวนะ
มาดำ โอ้มันมาขาบให้บ่ให้เจ้าของเล่นนำเจ้าของบ่เล่นนำซ้ำ
ไอ้ก้อย เนี่ยเห็นไหมคนนั้นทรงตัวดีเนี่ยโอ้ยหาเรื่องเปียกเลย ถ้าลงน้ำปุ้งเสร็จเลยค่ะ
สู้บักน้อยๆมันก็บ่ได้
โอ้บักน้อยมันซ่อนหัวกแล้วนะ
เออเขียดเยอะแยะเลยอ่ะ
เกลียดนาบอก
เออ
เกลียดนาแล้ว <laughs> เกลียดไปเกลียดยายก้อยว่าแม่นเกลียดยายหน้านี่แล้ว
เขียดนา เขียดจะนาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าหอมม่วนหวน
ม่วน
เกียดโมเกียดกะกำ
นี่ไง
เหมือนหมอลำพากันม่วน
นี่จำเลยนี่
เมฆดำลอยเป็นปวน
ไปเนี่ยกระโดดนะ
ฝนตกมาสู่อีสาน
ไป
เออเห็นเห็น หมูยาตีนกับแก ฝูกทะเลเกี่ยวตะการ ควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคะนา รุ่งแจ้งพอพลุ่มพลู ตื่นเช้าตรู่รีบนา เร่งรถไถฮุดนา เฝ้าน้ำฟ้า เฝ้าน้ำฝน
ไอ้ครุนเก๊กอะครุนเก๊ก
เขียดโมเขียดกากำ เหมือน